สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องกิตติพยากรณ์นะครับ วันนี้ผมอาจารย์กิติจะมาทำนายดวงชะตาเกี่ยวกับความรักให้กับชาวราศีกุมนะครับ ประจำเดือนสิงหาคม 2564 เรามาดูดวงว่าคนโสดสนิทนั้นจะมีโอกาสมีคู่รักถูกใจกันหรือไม่ในเดือนนี้ และคนที่มีคู่แล้วนะครับ ว่าสถานการณ์ความรักของคน ชาวราศีกุมเนี่ยที่มีคู่แล้วเนี่ยเป็นอย่างไรสถานการณ์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลย ก่อนจะดูกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe หรือจะกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับ ก็จะมีการแจ้งเตือนเข้ามานะครับ หรือว่าใครที่อยากจะดูดวงกับผมโดยตรงนะครับ ให้ไปดูรายละเอียดได้ที่ใต้คลิปนี้นะครับ เราจะมีรายละเอียดบอกว่าดูดวงยังไง มีค่าใช้จ่ายอย่างไรก็สามารถไปติดตามกันได้นะครับ ตอนนี้เรามาดูดวงให้กับชาวราศีกุมกันเลยนะครับ จะได้ไม่เสียเวลากัน ชาวราศีกุมนะครับสำหรับผู้ที่เกิดวันที่ 13 กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ 13 มีนาคมนะครับ ถือว่าเป็นชาวราศีกุม หรือใครที่มีลัคนาอยู่ที่ราศีกุมอยู่แล้วก็เข้ามาชมคลิปนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับ เรามาดูกันเลยนะครับสำหรับคนที่โสดอยู่ตอนนี้เป็นอย่างไรครับ โอ้โห คนที่โสดอยู่นะครับ ตอนนี้เนี่ย คุณนี่นะมีความปรารถนามากเลยนะครับ ที่อยากจะได้ความรักที่แบบไม่ต้องมีแรงกดดันจาก ญาติพี่น้อง หรือเกิดจากเรื่องนั่นเรื่องนี้อะไรก็แล้ว แต่คุณอยากมีความรักที่แบบไม่ต้องมีเจอ รูปแบบแบบนี้นะครับ เพราะที่ผ่านมาเนี่ย มันมีแต่ความเครียดนะ คุณจะเจอกับใครก็มีแต่ปัญหาอุปสรรคหลายอย่าง เพราะฉะนั้นความปรารถนาคุณเนี่ยอยากจะเจอคนรักแบบที่ไม่ต้องมีปัญหามากมายจนขนาดต้องให้ทำให้คุณรู้สึกโดนกดดันอะไรประมาณนั้นนะครับ หรือ คุณเนี่ย ต้องการอยากจะได้ความรักที่ไม่ต้องมีเงื่อนไขอะไรมากมาย นะไม่ใช่ต้องรวยต้องอะไรต้องมีฐานะต้องอะไรประมาณนั้นนะครับ รู้สึกว่าความรักแบบนี้คุณไม่ต้องการเลย คุณต้องการรักด้วยใจประมาณนี้นะครับสำหรับชาวราศีกุม แล้วก็ตอนนี้นะครับ คนที่โสดสนิทนี่นะครับ ที่ผมบอกว่าต้องการความรักที่ไม่ต้องมีความกดดัน ไม่ต้องมี เรื่องปัญหาต่างๆที่ขัดขวางไม่ว่าจะเป็นญาติพี่น้องอะไรต่างๆ แต่ในสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยคุณรู้สึกว่า คุณได้เจอความรักหรือคนที่รู้ใจแล้วในตอนนี้สถานการณ์นะ ก็อาจจะมาลักษณะของเพื่อนก็ได้เพื่อนและเพื่อนแนะนำกันมา ตอนนี้ก็รู้สึกมองดูแล้วรู้สึกถูกใจถูกชะตานะ อะไรประมาณนั้นเนี่ยคือในช่วงนี้นะครับ หรืออาจจะเจอ เขาเรียกว่าคนหนึ่งหรืออาจจะเจอรัก หรือคนที่ชอบนี่สองคนซ้อนกันอยู่นะก็เป็นไปได้สำหรับชาวราศีกุม คือคนนี้ก็ดีนะ คนนี้ก็ take care ดี คนนี้ก็เอาใจใส่เราดีอะไรประมาณนี้ ก็รู้สึกชอบทั้งสองคนก็เป็นไปได้อีก เพราะว่าได้ไพ่สามถ้วยนะครับเขาเรียกว่าเป็นรัก แบบลักษณะสองคนที่ถูกใจกันอยู่ นะในความรู้สึกของคุณก็ ของชาวราศีกุมนะครับลึกๆเลยนะ คุณก็ใจหนึ่งก็อยากจะอยู่โสดนะไม่ค่อยอยากใจหนึ่งก็ จะมีดีไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าแค่ลึกๆนะแค่มีความรู้สึกว่าอยากจะทำฐานะตัวเองหรือสร้างฐานะตัวเองหรือ ปัญหาการดำรงชีวิตต่างๆคุณอยากจะแก้ไขตรงนี้ให้มันผ่านพ้นไปด้วยดีที่สุดก่อนเลยประมาณนี้หรือว่าอยากจะยกฐานะตัวเองให้มันดีก่อนถึงจะค่อยมีแฟนอะไรประมาณแต่ว่าด้วยดวงชะตานะครับทำให้คุณได้ไปรู้จักโดยการอาจจะแนะนำของเพื่อนฝูง เป็นเพื่อนของเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยหรือเพื่อนที่ร่วมงานด้วยกันก็เป็นไปได้อีกนะครับนะแต่คุณก็รู้สึกดีทั้งสองคนอ่ะ มันคือบางทีความชอบคนเรา มันสามารถมีได้เยอะเนาะแต่รักมีแค่รักเดียวนะตอนนั้นคุณก็อาจจะคบซ้อนหรือคบคู่กันอยู่ก็อ่ะคุยคุยไปดูดูกันไปก่อนอะไรประมาณนี้แต่ก็ไม่ได้เปิดเผยนะว่าชอบเขาตรงๆอะไรประมาณนั้นนะครับเพราะฉะนั้นชาวราศีกุมนะครับก็ถือว่าได้มิตรสัมพันธ์ที่ดีในระยะนี้นะครับ มันอยู่ที่ว่าตัวคุณเนี่ยจะตัดสินใจเลือกหรือไม่หรือจะเอาหรือไม่แต่ดูคุณห่วงอนาคตมากกว่าอยากจะสร้างฐานะให้ดีมากกว่าเพราะฉะนั้นระยะนี้ก็เลยแบบว่าถ้าเกิดมีใครเข้ามาก็แค่ดูกันไปแต่ไม่มีอะไรหวือหวามากนักอะไรประมาณนั้นเพราะว่าคุณรู้สึกว่าถ้าฐานะยังไม่ดีหรือคุณยังไม่มีความเป็นอยู่ที่ดีคุณก็ไม่อยากจะมีคู่มีครองหรอกอะไรประมาณนั้น นี่สำหรับคนที่โสดนะทั้งที่ก็มีโอกาสอยู่แต่ว่าคุณก็รู้สึกแบบ ก็คบไปแต่ก็ไม่ถึงกับว่าล้ำเส้นกันมากไม่หวือหวามากนักก็เหมือนกับคบเป็นเพื่อนๆไปก่อนอะไรประมาณนี้นะสำหรับชาวราศีกุมนะครับสำหรับคนที่โสดอยู่ มาดู คนที่มีคู่บ้างนะครับ คนที่มีคู่บ้างของชาวราศีกุมนะครับ สำหรับผู้ที่มีคู่เนี่ย นะตอนนี้นะคุณรู้สึก จะต้องได้ตัดสินใจอะไรบางสิ่งบางอย่างนะครับเช่น คนที่คบหาเนี่ยเขารักเราจริงไหมรู้สึกจะไม่ค่อยจะมั่นใจละรู้สึกแบบ เหมือนกับว่ามันใช่แล้วหรือ คนนี้มันใช่แล้วยังอะไรประมาณนี้นะกำลังถามตัวเองอยู่เหมือนกันนะครับ แล้วก็สถานการณ์คู่รักกับคุณตอนนี้ก็ค่อนข้างจะนิ่งๆนะก็ไม่มีอะไรหวือหวามากนัก หรืออาจต่างคนต่างทำงานนะเลยไม่ค่อยมีเวลาให้กันยังทำให้คุณเกิดรู้สึกคิดเหมือนกันว่ามันจะไปกันได้ไหม เรารู้สึกชอบเขาจริงหรือเปล่าอะไรก็เริ่มพิจารณาเหมือนกันเพราะว่าตอนนี้คุณตัวคุณเองก็ไม่ค่อยว่างด้วยแล้วก็อาจจะ เขาเรียกว่า ในเรื่องของการงานธุรกิจด้วยเพราะว่าช่วงนี้ของโควิดเนาะต่างคนก็ต้องมีปัญหากันเยอะแหละนะเป็นเรื่องธรรมดาแต่คุณสองคนเนี่ยก็มีโอกาสนะก็คือระยะนี้อาจจะห่างกันทำให้เกิดความระหวาดระแวงกันบ้างนะเพราะความห่างนี่แหละทำให้ต่างฝ่ายต่างคิดแต่สุดท้ายคุณสองคนก็เคยคิดกันนะว่าถ้ามีทุนเมื่อไหร่ก็อยากจะลงทุนทำธุรกิจอะไรก็ได้ที่มันไม่ต้องใหญ่โตมากๆเพื่อจะได้อยู่ด้วยกันหรือทำงานร่วมกันไม่ต้องไปห่างกันอีกอะไรประมาณนี้ก็คิดเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นในความสัมพันธ์ความรักของชาวราศีกุมในเดือนสิงหาคมประจำพ.ศ. 2564 เนี่ยนะฮะก็คือ ตอนนี้เน้นไปเรื่องของการทำมาหากินแต่อาจจะมีความรู้สึกแบบ ก็มีความหวาดระแวงบ้างเหมือนกันนะเพราะว่าไอ้การห่างๆกันบางทีก็หวาดระแวงแต่สุดท้ายก็ลงเอยด้วยดีคุณสองคนก็จะมีความเข้าอกเข้าใจกันถึงแม้ว่าในระยะนี้เนี่ยก็คือมันมีอุปสรรคหลายอย่างอ่ะที่แต่ละคนต้องไปแก้ไขอ่ะนะที่จะกลับมา ใช้ชีวิตร่วมกันอีกครั้งหนึ่งหรืออาจจะได้มาลงทุนทำธุรกิจอะไรร่วมกันเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นสัญญาที่ดีเพราะฉะนั้น อย่าหวาดระแวงจนเกินไปนะเพราะฉะนั้น เชื่อมั่นในกันและกันก็จะผ่านพ้นตรงนี้ไปได้นะก็ดวงของคุณก็มันติดกันตรงที่ว่าเรื่องของปัญหาเรื่องงานเรื่องการนี่แหละเรื่องของความเป็นอยู่เนี่ยมันจะทำให้เวลาพบกันหรืออาจจะอยู่ในจังหวัดเดียวกันแต่ไม่ค่อยมีเวลาให้กันแม้กระทั่งการโทรศัพท์เป็นแทบจะไม่ค่อยมีเวลาเลยประมาณนั้นเพราะฉะนั้นก็ นะเชื่อใจกัน แล้วทุกอย่างจะผ่านพ้นไปด้วยดีครับเพราะฉะนั้นความรักความสัมพันธ์ก็ยังดีอยู่นะถึงแม้จะห่างกันนิดหน่อยก็ไม่เป็นไรเนาะสู้ๆต่อไปนะครับสำหรับชาวราศีกุมสำหรับวันนี้นะครับอาจารย์กิติต้องขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณมากที่เข้ามารับชมในช่องนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อจะได้แจ้งเตือนท่านนะอย่าลืมช่วยกดติดตามด้วยนะเพราะว่าเราก็ต้องการกำลังใจเนาะจะได้มีโอกาสมีเวลามีกำลังใจที่จะทำคลิปนี้ต่อๆไปหรือใครที่จะดูดวงกับผมอาจารย์กิตินะครับไปดูได้นะครับ ว่ามีรายละเอียดอย่างไรบ้างอยู่ใต้คลิปนี้ไปเปิดดูกันได้เลยนะครับวันนี้อาจารย์กิติขอลาไปก่อนครับขอบคุณครับผมสวัสดีครับ